สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลง คลองเดิมนะฮะ แต่ไม่ได้มานานแล้วอยากมาดูว่าปลา ไซส์ใหญ่ๆเนี่ยจะกลับมาหรือยังนะ ช่วงนี้คลองแถวนี้มีแต่ปลาไซส์เล็กทั้งนั้นเลย ส่วนวันนี้นะครับก็มากับเรือคายักจอห์นนี่โบ๊ทนะฮะ ติดเครื่องเป็นมอเตอร์ไกด์30 ปอนด์ครับ มีน้าๆถามมาว่านะครับว่า แบตใช้เป็นแบตอะไรนะครับผมใช้เป็นแบตแห้งนะครับ 12 โวลต์ 12 แอมป์ 3 ลูกต่อขนานกันนะฮะก็เป็น 36 แอมป์ก็เล่นได้ เกือบทั้งวันครับ ส่วนคันนะฮะก็จะเป็น Storm Adventure 6 ฟุตนะครับ รอกก็จะเป็น Daiwa Kohga ส่วน PE 1 นะฮะแล้วก็สายหน้า 40 ปอนด์ วันนี้มาดูกันว่า จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ตัวเล็กจัดนะครับตัวนี้ กัดไม่เข้า ขาด ปลากัดขาด ผมนี่ติดตกปลาก็เพราะนี่แหละครับวิวสวยมาก บรรยากาศก็ดีดี หมายนี้ก็ไม่ได้เข้ามันนานมากแล้วนะครับ เนื่องจากว่าปลาเนี่ย ปลาใหญ่ไม่มีเลย มีแต่ปลาเล็ก วันนี้ ก็ลองมาสำรวจดูซิว่าปลาใหญ่กลับมามั่งยัง แต่ที่ผ่านมาก็กัดแต่ปลาเล็กนะครับ ส่วนการตีบนเรือคายักนะครับ ผมเน้นท่า หลักก็เป็นโรลลิ่งนี่แหละครับ สะดวกสุดแล้ว เร็วสะดวก ใช้พื้นที่น้อย หมายที่ผมล่องเรือเข้ามาเนี่ย คือไม่มีคนเดินนะฮะ ไม่มีทางเดิน ใครจะเข้ามาตกก็ต้องเรืออย่างเดียว เมื่อก่อนกัดดีมากเลย เดี๋ยวนี้ปลาหายไปไหนหมดไม่รู้ ขนาด แถวนี้นี่คลองเยอะมากนะ เยอะแบบโอ้โห คลองย่อย คลองยิบย่อย แล้วก็มีลักษณะแบบนี้ คือคนเดินเข้ามาไม่ได้ ต้องเรืออย่างเดียว แล้วช่วงนี้ปลาก็น้อยทุกคลองเลยครับ โอ้โหบินเลยครับ บินเลยครับ โอ้โหเปียกอีกแล้ว เฮ้ย